สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็มาสงสร้งเพลงใหม่เพิ่งเอากอยตอนนี้ก็ยอดวิวก็ทะลุแสนติดในอาหาซิปมาแห้งเนาะเพลงตอนเพลงนี้แต่ว<ร>่าก็งงค <ไง S 1> ือกันนะฮะใ้้เดสขา่ไิแต่อันนี้ก็งงเลยมันก็งงบ่แบบใดงงแบบในเอ็มวีเละสากจูบันมันคือไปตัดออกวันตัดออกว่ะง่ายก่เคียวตัดออกเออฮะสาวหอมแก้มตัวมันมีสากหอมแก้มทั้งทั้ทั้งคนแต่ว่า ูห้องแก้มคนละขางนะต่ว่ามันผู้เดียวหุ่งผู้เดียวเดิมไปตัดออกตัดออกไร่สากนะจะได้เนาะตอนนั้นบม่ได้ทายเบิ่องล่างให้เบิ่งเนาะตอนว่ะสาวคูห้องแก้งชีว่าว่าอีสังมันก็มีอีหลีตัดออกะว้าเอามีจับหมอกจับมือเจอเขาก็ว่าหลังหมอกหลังเห็นหมวกว่าเลยนะว่าแล้วอ่ะ นี่นะทมผู้อยู่เด็กกล้าบอ่อยภูยูอ่าภูยูจะได้อยู่น้ำกับกระเจี๊ยบคลิปเขาภูยูคนไปเอาทามิตาเขาไปทามิตาบ่แมนบ่แมนบ่เลยไรคอยคอยมาท่านตอนไม่ได้หอมเนาะเท้ามาเขียวนะคุณแต่นต่อหอมบ่ตะเขียวมันเป็นเรื่องธรรมดาบม่ได้หอมแมนบ่กไม่ได้มีหอมแกงหัวบอ้แกงหัวกูหอมสิหอม อันหอมเราสีด้อแถวบ้าเพิ่นหอมกูพี่น้าหอมบ่ยออกในคลิปเก็บโอไฟได้ไหมว่ายออกอีสังแต่ว่าตัดออกส่งไฟเต็มมาแม่ลงแม่เบื้องหลังฮะเบื้องหลังก็ตัดออกหลายอย่างอยู่เลยเห็นว่าเพลงนี้มันจังบุปไปนะปกติมันเข้าใจผิดอีกใครจะเข้าใจผิดเอฟซีใครไหนแฟนกูแฟนกูเข้าใจพิดเขาจะผิดเรื่องไหนมได้ห้องมาในบัง บางคนก็เข้าใจผิดเนาะว่าสัสคือว่าอดิตาเป็นนางเอกเอ็มวีเป็นนางคือว่าเอดิตาเป็นนางเอกเอ็มวีนะมาบุร <laughs> ่ายผนมาบุาร <c oughs> เด้เดชผลกับโอ้ยหูหูกันอยู่มันโมเกียหรอกนะเอาเชเอาไปเป็นนางเอกเนาะเพราะว่ามันกัเกียเนาะมึงเถอะกูอุ้ได้เพลงกูยังบอกมีเคยเอาเมียเป็นนางเอ, <c oughs> อกเอ็มวีที่เกียนมันก็ไล่เพลงมันโมเกียว่าเออเขาขบกับใครก็ต้องเอาผู้นั้นเป็นผู้นี้เป็นนางเอกพัศน์กูก็แม่กูได้มาเป็นนางเอกสองเดช เขาว่าน่ะเซนๆนะขาใจพิชเซนขนาดบปกตีมันมีแฟนเวลามันไปเล่นมันจะไปกับแฟนัะไปกับผู้อื่นคิดบังเอาไหมอดีตมาบอกนี่ห่อนก็เพื่อนบปกติเลยคนหนึ่งนี้เราหมักส่งอันนี้เพื่อนเพื่อนก็เลยเหตุตำเขาไอสัสแฟนทำบปได้มากจะหมักจะบอกไม่ใช่เลยหมักบ่บักตีส่งนี่างนะบ่น่าเหระบ่คือผู้เก่าจังสิน่าบ่คือผู้เก่าเพราะอีกผู้เก่า เวลานอนบอนอนกับอีกคนหนึ่งเะจ๊ะผูกเก่าอีกปะะฮะผูกเก่าอีกมึงเหรอมันคือผู้เก่ามัมีผู้เก่าเก่โอ้ยมันยังกันดะเดี๋ยวต่อไปก็มีเพลงอันไรอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะมีเพลงผองคำสีบัณฑพีนทางกมูเจ้าคลองอีกเลยโอ้หยบ้องเสียเพลงยังเพลงเด้อพวกเจ้าตนเมาพ่วงเจ้าตนยังก็ หวงหวงบ่หวงหวงหรือหวงหวงเจ้าตอนเมาเป็นเพลงของอ่าอาจารย์เขียวบุญทลิกเนาะก็เอาแต่เพลงคําห้องเอาเพลงตัวเองติสมันยังบ่มีเด้สิเตกก่อนมักเพลงนี่แหลเด้เพลงนึงอยู่ในลาวนี่10เวอร์ชั่นของไฟกมันเ็ดเอาาเ็ดเด เพื่อถ้าเคียวห้องบ่ดังเดี๋ยวกูห้องดังก็มีโอ้ถ้าเคียวห้องบ่ดังจน2-3ล้านโธ่ดํา2ล้านซื่อๆมึงเท่าใดซะเพงมึง70,000 70,000มันมื้อคืนน่ะนะจักมาแต่อีใช้อียูใช้กมาหมดมาเออนอ้ถามมันน่ะกเป็นไรนีมือคืนนี่ เสือขาวนี่ครับซีลลงพื้นเอาคนอะไรถาว่าขับซีลอยากได้เสือขาวเมื่อคืนเห่อวะก็คืนนะจ๊ะผู้นิ่งมาแต่ใช้กูถามว่าอึกระทึกอยู่มานกังเว้นและเงียบเขานอนบอกฉันบอกมึงไปเล่นกู้งคืนนี่นเหาอมาบอกแม่บอแม่อย่าหอวงอ่ะบ่มุ้งคืนกูก็ไ่ได้อยู่ห่วงอย่าทามมึงดี้นไปเลยมาสิบอ่มึงหันไปใส่ชุดกูกินซอยจจอุ่นหึนอยู่หันไปเชิงเมื่อคืนโอ้ไปเห็ดอีอันน่ะบ่เีมวยบ่ ไปเอิ่นซื yeah. ้อเขาในคลิปอีกซื้อมวยข้าหูไรเขาซื้อกีตาร์เขาปุบโยซิโยซิเอามึงมดแนวลิ่นวบเรินกีตาร์เบิเงคลิปทุกคลิปเลยเ้อะตายกูกูซีพี่บาซีน่าเดี๋ยว่าดังเอออดงดีมึงยังจูบกู ยอกเดฮหากูก็ยอกมึงเดหยอกกันเนาะยอกกันเนาะเนาะความจริงกับความตลกสีมันแบบเป็นยังดอกมันบันมีแฟนเนี่เป็นยังปกติยอกกูเนติคาน์โบไลนกับวาแม่นาลีโล่เขียนบิังอยู่ๆบิังเป่าทางนั้นเด้ออย่างน้อยเด้อบังนี่เองนะโยกไอ้ไก่เด้ฮันได้เออป่าอดีตพี่นะตัวมันขาดขาดนะลองเป่าอดีตเลยถือเอาเป่าอดีตตนองสีนะมีเดืองอดีตลายเดืองอดีตลายโผุ เอาเบิรงนเลาเรื่องบุกลีน่ะมืดมื่นกัน็้มจบเอาเอาจากเรื่องหนึ่งเอาเรื่องไปใบวานขึ้นก่อนบ่ขึ้นก่อนเอาแฟนเพื่อนไปจะไปใช่อ่แฟนนไปไม่จะเพื่อนไปจะซีเรียสกัเห็มั้นะไอ้บอยเอากล้องไว้โอ้โหของลีเห็นแล้วาับลถเมื่อสิรบปามก่าอีลีมือยบรเบรอวมือได้สันนี่ยเขาเนมืด้เลยนี่ยเขาอยู่แถวซีรตัวใรจาไปได้อะเมื่อแหล่ไปเลย เขาตัวเขาตัวยอกซื้อนจริงจังเลยทีไหนเด้อไหนเดไ่ตายบเดินนี่ยขวาเขาขึ้นแหน่หรืขาเขาไงอู้ะเขาสนใจเลยสนใจยังกูจะไปกอดผื่นเฉยยังเศ้าเเขาจะกูไปใหน่อยเอยให้เขาจกแตกกันเนี่ยเหยอกกันซื่อเด้ปีน้อง เมื่อไ่อเรื่องเ่อเมื่อยุ่งเต็นกูยิ้ค่ะไม่รู้ไ่้ไม่รู้มู้มิเป็นมิเต็นใหม่ใหม่มียุนเต็นตเหมึงอกีกเออเคยมีเหไหนมีแล้วท่านึงมึงเงาหุบโปรไฟล์ออกเหรนไหนเออมึนนะฮะก็ถึงตัวคอนกรห้ใครเนี่ยใครจะบองเหียบในยุเต็นเอานั่นเนาะคนวะมึงไปไปบ้านเลยเหรอมันเด็กที่มาพิจารณ มาจับได่ให้เลยโชวก็ว่าเขาปิดกันนะแค่มึงซีรินผู้ชายผู้ชายนะมึงแบบว่าแค่มึงซีแบบมีหน่อยมึงต้องตึ้ดความลับให้เก่งขึ้บิ๊กไงเราขี้ไม่รู้าราเขาบ้าไปแล้วทำไมอยากให้เขาผู้กริหารนะตัคือเก่าเนาะยมึงแก่กูเล่ามึงแก่กูเล่าแล้วกูจะเล่าหน่อยอีกเสียมยิงเขาแหงยึมกูยึมในโทรศัพท์มึง ผมเป็นตายเลยนี่บอกว่ายืมแน่สิเช็ดนี่ขู่ว่ะกันคนไรนี่ด้วทะลุดบอก่เออกูบอกว่าดอกมันเกิดเก็บไว้ในใจนี่ยแต่อยายามบอกว่าไฟผิดกันมันบาปเหอเฮ็ดไอ้คนแต่งแงกแล้วมันบาปเป็นใจผ่าก่อนปิงอันนั้นมันพระเนี่ยยังจะจะแม่ก้นอินเนอไอ้ชีบอวอยังไล่ดูห้องบ่ กลบาดกเรานังสอดแจ้งนังสอดแจ้งอยู่ใสมันอะจะได้มันบอกจะได้มื้อนังสอดแจ้งอยู่ใส่มือชักมือก่อนนะทางซีมือก่อนมือมืออานมือเสื่อน่แหละมันนอนไปใส่จสงาวบอกบอกแล้วนะบอกแล้วบอกใครเยอะด้ออกมาเหียดในเขี้ยวเอาเี้ยกินซอยจุนนำกันมือวาดมือวานะมนออมือก่อนฮะเขาก็อยู่ํากันมือฮะตัดมือตัดเพลงบบผึ่งไนแต่บ ผมนี่นะเป็นบุกรีว่าเือซื่อโดรำงอบ่เดกบ่มือมันยุแจ้งกันนะยุแจ้งกับมือบ้านนี่เด้มือบานมันไปใส่ะมันมันบอกมันไปใส่ไปกนอะไรเคียวแดกะไรมันตัวจั๊ดกินโซจูกนจูกินโซดูกินโซจูกินโซจูกนวซกินจนซนกซิจนินกิ มื่อคืนนี้หั่นใดบ่แม่นสิส่งเงิน400บาทด้โมื้อ้มือคืนนีคืนนั้นแม่นดอกแม่นดอกเนาะืนี้เฮาก็อยู่นํากันทีมเอดีเอดีบ่ลบ่ค่อยอยู่นํานไปทางใหม่เนาะมีเวียของมันเออก็มีเวียของเก่าหั่นแหละเนาะเดี๋ยวไปเสนี่ ตอนนี้กสิกับบ้านนะทุกคนเนาะชุดปรผสมล,ลักๆก็คือพาน้องชายมาถ่ายคลิปกินแกงน้ำไม้ทีมงานก็คุ้นกันมาเบิดฝากทุกคนเนาะเข้าไปบึ่งคลิปของส่งองน้องชายเนี่ยเด้อ,ปอไปที่ไว้ยังไปเห็นดีป่าเห็นดีเขาอ,ออกป่าเลยทีป่าบันดา

ออมึงโลดทบอกูบอกเขามันหนินะมึงนัดมันหนินี่ิีผู้คุยนี่นะอยู่ในเฟซบอไดมีเบอร์บอไดมีติ๊กต็อกกูโทรเองก็ได้กูเลยกูเอาผู้คุยอย่นะมึงที่เดียนหอนอย่างเงี้ยหมดอ่ะอือเขากันครับเนาะนัดบอหนัดไปถ่ายเขาก็ไปแกเนาะไปให้เขาบอเอานางเอกมาเอาก็ให้ขาแห้งให้ขาเพิ่นแบบเบิ้นเบิ้นเพิ่นขาจ้างเพินแบบให้ น้ำใจนะให้กินน้ำกินในให้ขาดน้ำมันหลดน้ำมันหลดเขาหลานสองหลานถ่ายกี่ปไานให้สามหลานเอ็ดก็พอให้ยังหกสองหลานหกแสนสิบเอ็ดก็ได้ดีคันสี่ห้าวันไหนก็ได้ให้สามหลานให้ให้หลานเอ็ดน้อยไปน้ำทืนแต่ก็คุ้มอยู่ได้บายบายทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็มาถ่ายคลิปกำน้องไซส์สื่อเนาะเนาัดมันมากตัวน้าหนวดนัดจะถ่ายน้ำกันหลายคนสิเป็นยังาะหลานป้ายอะไรป้ายอันฟันมันคือสิบห้าอตีบ๊ายบายทุกคน บาโบกนัดมัน่ายก็นจะเป็นอย่างตัวกุ้งมักตัวสอดหอมแก็บในเพลงนะพี่ตัดออกุ้ยตัวน่ะสอดฉักอดไถือตัดออกนะท่านผู้ชมเนาะอย่ามาว่าติวดหยอกยอกหยอกเด้อหยอกเอาก็หยอกเลยดิก็เดี๋ยวเห็ุคลิปหยอกหยอกเนาะปกติยอกหย อ้ามาขึ้นเลยบ่โอ้โหบ,บายบายทุกคน <Bye. S 2> ยอกคนซื่อเนาะ Bye. Bye. มื่อได้แล้วมันมานะ <No. S 2> นั่งยังงกนะ <c oughs> มือม่อยหบอ, <c oughs> อ <c oughs> โอ้โบา,บาทุกคน